มหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมกับบริษัท kiatkreerin โปรโมชั่นจำกัด ขอนำทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันชกมวย ในศึกกำปั้นสถานโลก ฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ณ ศูนย์กีฬา มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีดร.อำนวยยศสุข นายกสภามหาวิทยาลัยแม่โจ้ รองศาสตราจารย์ดร.วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ดร.องอาจ กิตติคุณชัย กรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ประธานจัดการแข่งขัน และดร.เอกรัตน์ชัยโชติช่วง โปรโมเตอร์บริษัท kiatkreerin โปรโมชั่นจำกัด
เกียรติกรินโปรโมชั่นมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้จัดศึกกำปั้นสะท้านโลกเฉลิมฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยได้รับเกียรติจากคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกท่าน ศึกกำปั้นสะท้านโลกในครั้งนี้เผด็จศึก จี พี พี เรือใบไข่มุก เจ้าของฉายาไอหมัดสั่งฟ้าจะขึ้นชกป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific รุ่นไลท์เวทเป็นครั้งแรกกับอัลทูยูกร ผู้ท้าชิงรองแชมป์อันดับสองชาวฟิลิปปินส์ ซึ่งในรุ่นไลท์เวทนั้นมีนักชกระดับโลกที่มีฝีมือเก่งกาจมากมายเผด็จศึกจะเป็นนักชกที่เป็นความหวังในการก้าวขึ้นสู่ชิงแชมป์โลกในอนาคต และในครั้งนี้เผด็จศึกจะต้องผ่านการชกป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ Pan Pacific ไฟแรกให้ได้ก่อน ขอขอบคุณท่านดร.อำนวยยศสุข นายกสภามหาวิทยาลัยแม่โจ้ รองศาสตราจารย์ดร.วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ดร.องอาจ กิติคุณชัย กรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชน คุณสมชายภูลสวัสดิ์ รองประธานมวยไทย ไอ บี เอฟ คุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดม ประธานบริษัท จี ดี พี International ดร.ปิยะโรจนะเพียรสถิต ประธานบริษัทปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุก และขอแรงใจแรงเชียร์จากแฟนมวยชาวไทยทั้งประเทศ ให้กับเผด็จศึก จี พี พี เรือใบไข่มุกด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอแรงใจแฟนๆมวยทุกๆท่าน ร่วมกันเชียร์เผด็จศึก จี พี พี เรือใบไข่มุกให้ได้รับชัยชนะเพื่อจะได้ก้าวต่อไปสู่บัลลังก์โลก